โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีเข้าสู่อีกทุยเอาใหม่แคนเซิล โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mikke6515 ครับ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลอง ถามว่าทดลองอะไรก็ รถปะทะระเบิด นิดนึงนะ นิดนึงนิดนึง ซึ่งระเบิดที่ ไม่ว่าเช็คมาใหม่แล้วกัน ผมขออนุญาตทำกล่องระเบิดก่อน ที่ต้องทำเพราะว่าแบบ ได้รู้ว่าใช้ระเบิดอะไรไปแล้วบ้าง ถ้าเกิดผิดตกบกพร่องประการใดก็ sorry หมด ที่ผมทำใน single player ภาพมันมันแบบมันแตกก็ตัวทีแล้วกันผมเล่นเป็นอะไร โลที่เตียงกูอยู่แล้ววะลงทางได้ไหมนะ เพื่อความชัวร์นะเพราะผมก็จำที่ตรงนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ต้องติดทำรองไว้นี่เลย โอเคซึ่งรถที่ผมจะนำมาใช้แล้วก็ อืมเอาไว้ก่อนนะจะบอกว่าจะใช้รถอะไร แน่นอนผมจะเอา fame point ทั้งหมด สี่พันสามร้อยห้าสิบ ของผมมาผ่านเล่น ตามเลย ผมได้ละ นี่เลย แป๊บนึงนะคุณดูขออนุญาตแป๊บนึง อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะครับรถ มาสเตอร์ ครับ ไอ้โน ไม่ชัวร์ โอเค เราจะขับรถไปตรงนู้นซึ่งรถเราอยู่ที่ เอ่อเดี๋ยวถอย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  สักระยะหนึ่งโอเค ไปกดกด กดผิดนะ เราจะมีนี่เลือดอยู่ที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราไปเหยียบระเบิดลูกนั้นเลือดจะอยู่เท่าไหร่ ใครรู้คำตอบก็เม้นบอกได้เดาๆก็ได้ ไป เอส อาร์ ผมแล้วตายแน่ๆนั่นแน่นอน ผมเกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วโอเคไป ไปดูกันนะครับว่ารถจะเหลือเรือเท่าไหร่ โอเคผมได้อ้าวเหี้ยปืนลอยชิบหาย มากูอ้าวอ๋อ เออแป๊บนึง โอ้โหปืนพอ ใช้อยู่แล้วด้วย เร็วเลย โอเคไปดูกัน อ๋อจึงจึงอยู่นี่ เลือดจะเหลือ ห้าสิบห้าฮะ มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเออจะจดไว้ดีไหมว่าเดี๋ยวลืม เอ่อ เออ พิซซ่าเขียนบอกว่า อ่าฮะ เลื่อนลดไปห้าลบห้าโอเคพิซซ่าลบห้า แล้วเราก็จะมาจำกัน ไป ออกมาในโลก วาง อาร์มแทร็ป มันจะได้เห็นภาพได้ชัด จะไปสาธิตในนั้นมันรู้สึกว่า มันมันเห็นภาพได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่รู้สิ ผมสร้างกรงไว้ตรงนั้น มาเรียบร้อยเหลือ โอเคสี่พันแล้วนะว่าผมเหลือสี่พันแล้วนะสี่พันสองแล้วนะเออ เก้าสิบเจ็ดโอเค ยอดจริงๆไปผมจะข้ามซีโบก่อน ผมจะข้ามซีโบก่อน บู พูดหลุดที่มาเลย มา ผมต้องเอากระเป๋ามาวางดู โอเคไปไปมอ ไปอาร์มแล้ว ที่มาวางเลยง่ายสุด โอเค ไปมอเมื่อกี้ได้ทำผมได้ทำการอาร์มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็ไปดูกันเลย ว่ามันจะระเบิดเป็นยังไงบ้างอลังการขนาดไหน โอเคอยู่ข้างหน้า โอเคผมได้อาร์มแท็บอีกแล้วว่ะคุณดูอืมได้เยอะนะครับนี้วันนี้โอเค สิบสอง ไปย้อนดูแล้วจำไม่ได้ เบอร์เกอร์มันเหลือเท่าไหร่นะ เบอร์เกอร์มันเหลือ เบอร์เกอร์เหลือแปดสิบเจ็ดใช่ไหม อียาอียา สิบเจ็ด โอเคไปอันต่อไปเดี๋ยวใส่กระเป๋านึง เออว่ะ กระสุนที่ยัดไว้ช่างมันเถอะเสกมาใหม่ได้เรื่อยๆไม่รู้นะว่าด้านไหน ฟอนต์ อันไหนฟอนต์วะ เป็นว่า โอเคโอเคมันอาร์มได้แบบนี้เลย เฮ้ย ทำไมนะผมจะขับมาเหยียบมันตรงๆเลย เหยียบมันไหมล่ะขับรถทับหัวตายแล้วไหมล่ะ โอเคไปต่อ ไม่รอช้าลุยกันเลย อืมก็ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆมา โอเค จะเป็นง่ายรถเหลือ อุ๊ย บอยเคมอแรงอยู่นะบอยเคมอเหลือ สิบสอง ก็สิบสองเหมือนกัน ใส่กระเป๋าขึ้นมาใหม่ เอ่อต่อไปเอาเป็น นี่แล้วกัน ระเบิดหม้อ แค่ว่า ฝังปุ๊บตุ้มปั๊บไม่เอาเลย ตุ้มปั๊บนี่ชิบหายเลย เด็กรถเรื่อยๆครับวันนี้ เกียร์นี่ครับคุณ โอเคไปกันเลย ระเบิดหม้อ ที่ผมได้แท็กคิวแล้วนะผมโอ้โหกับดักนี่มีคนมาอุดหนุนเยอะเลยนะ ข้าวระเบิดหม้อแค่หนึ่งเองเหรอ ต่อไปทอมไม้ ถือไม่ได้ป่ะ โอเค ขับวนมาสักรอบนึงแล้วก็มาเหยียบดูดิ อืม เดี๋ยวมาแล้วนะโอเคเตรียมตัว สิบหกกิโลเมตรสิบ เพื่อ เห็นไหม ได้ด้วยโอ้โหการจำได้นี่เป็นลาภอันประเสริฐ เออว่าเดี๋ยวกล่องหายแล้วนะ โอเคกล่องอยู่แต่กล่องน่าจะสภาพเละแล้วแหละเละไหม นี่เอาดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค โอเครถคันนี้น่าจะโดนเจ้านั่นไป เก้าเก้า เอ้ยคันนี้คันนี้ดีกว่าเออคันนี้ เก้าหก โอเคเก้าหก กดกด อ่าเดี๋ยวนะมันชื่อว่าอะไรวะ กบ กระโดด กบ สี่ โอเคกบกระโดดคือระเบิดแบบเมื่อกี้ อืม ไป ขั้นต่อไปคือ อินพไว้ใหม่ อันนี้บ้างดีกว่า มาอันนี้บ้าง เอ้ยลืมอาร์ม โอ้โหถ้าลืมอาร์มนี่ชิบหายนะ ตัวเลยถ้าลืมอาร์มโอเคไปอาร์มไปแล้วไป อ๋อเสร็จตัวก่อนดีกว่าลืม ฮะ ผู้พิมพ์อะไรหรอ อ๋อผู้กดอันนี้แน่เลย อืมเสกรถเสกรถ เอารถมารถคันเดิมนะครับผม ไปขับรถ เหยียบระเบิดกัน นะเห็นไหมระเบิดตรงนั้นนะเออเออ จะขับรถไปเหยียบมัน ไป ตูม โอเคไหนไปดูดิว่าจะได้ไหม รถมันจะเหลือเท่าไหร่เออ อืม โคตรหนัก ตายท่ากลางแขนเอ้ยตายตายท่ากลางแขนแบบนี้ สบายสบายสบายแน่ โอ้โห เดี๋ยวถ่ายไปเป็นปกเลย โอเค เอาไป เดี๋ยวให้ ตัดต่อไปตัดเป็นปกให้ใน Premiere Pro ทำได้อยู่ ไหนดูซิเขาเหลืออะไร เจ็ด เอ่อ บวก ลบสาม โอเคอันต่อไปเหลืออะไรบ้าง ถ้าไม่ผิดน่าจะเหลือระเบิดมือกับ ซี โฟ น่ะจริงด้วยเหลือระเบิดมือกับ ซี โฟ ซึ่ง ซี โฟ ผมรู้อยู่แล้วครับว่ามันแรงแค่ไหน นี่ผมว่าผมคงไม่ต้องตายเนาะ เอามาไว้นี่เราจะขับออกมานี่เดี๋ยวมันโดนเตียง ผมไม่ถูกกับระเบิดนะจริงๆผมดูผมเนี่ยไม่ถูกกับระเบิดเลย กลับมาข้างเลย โอเค ลง อาร์มแทร็ป อาร์มวิ่งอาร์มวิ่งเอวิ่งเอ โอเค เอาอาร์มเดิน เรียบร้อยครับเละ เดี๋ยว เฮ้ยกล่องหาย โอเคแต่ผมรู้แหละว่ามันเหลือ ส่วน เอ็น เค ผมก็หายเหมือนกัน เหลือระเบิดอยู่เลือกเดียวโอเค ระเบิดมือใช่ไหมโอเคนะ ผมเสกต้อง ระเบิดมือ ไอ้ระเบิดแฟลชระเบิดควันนี่คงไม่ต้องสาธิตเนาะ รู้กันอยู่ว่ามัน ยังไงอ่ะเออระเบิดแฟลชก็ ก็ระเบิดแฟลชก็เปรียบเสมือน ตากับระเบิดของความรักเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้คนตาบอดโอ้โหไม่ได้เซต soundboard เอาไว้เดี๋ยวให้คนตัดต่อไปตัดใส่ให้นะนะค้าง เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้เล่นเล่นนกทีนี่ค้างเลย โอเคแต่ผมว่ามันไม่น่าจะระเบิดอ่ะ เออว่ะ จะเสกใหม่ทำไมวะนึกว่าระเบิดตรงนี้ก็มีเฮ้ ดีจัง เอ้ยเอ้ย สปอนมาเลย ขอขยับแป๊บนึง ผมจะทำให้เลือดมันเหลือร้อยนะ ได้กินเนี่ย โอเคเตรียมพร้อม หนึ่ง สองสาม หน้าระเบิดคามือกูชิบหายมันก็ไม่คามือมันก็ไม่ได้คามือนะโอเคเดี๋ยวไปดูดิว่าเรียกเหลืออะไร เมื่อกี้มีอยู่ร้อยตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยวลืมอยู่ ซี โฟร์ เอ เอ็กซ์ แม็กเลยคือ อันไหนที่มันแม็กก็คือระเบิดเลยนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย นี่เหรอเท่าไหร่ เก้าสิบห้า ระเบิด มือ ลบห้าโอเค ประมาณนี้เลย นิดนึงนะเออนิดนึงนิดนึง โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับผม ขอตัวไปทำตาราง Excel แล้วหนึ่ง เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะขอตัวไปทำตาราง Excel นิดนึง จะได้เห็นภาพได้ชัดหรือว่าจะ หรือว่าขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน ความชัวร์นะครับผม ไปรอบหนึ่ง กำแพงนี่จะพังไว้ เออเอาไว้ก่อน อืมอีกรอบหนึ่งโอเค แล้วส่วนนี้ทำไงดี ก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรอีกแล้วเนาะก็แบบ อีกสองเกตมา ออกไปใช้ระเบิดรายการทั้งหมด สองเกตมาเลย เอามาสองกล่องพอ ใส่เลทดอทอันนี้มา โอเค มา unpack unpack ยิงทิ้งเลยนะอันเนี้ยผมจะยิงทิ้งเลย ตัดไปตอนที่ผมยิงเสร็จเลยแล้วกัน พี่วิน เอาไปซื้อข้างนอกได้ไหมพี่อัดคลิปอยู่ โอเคผมได้ทำการทำลาย รถคันเก่าในทิ้งไปแล้วนะครับผม เป็นรถคุณตัวเองจริง แต่รถคันใหม่ขึ้นมา นี่เป็นการทดลองรอบที่สอง เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตเสกไอ้เจ้าพิซซ่ามาก่อน นี่จะจะพิมพ์ว่าพิซซ่าเข้าใจ บอร์ดมันไม่ได้เข้าใจ ในเกมมันไม่ได้ชื่อว่า พิซซ่านะไอ้เจ้าระเบิดเนี่ย มันชื่อว่า anti personal mine อ่านนี้บอกว่า ไม่รู้ โอเค อ่าผมจะใช้เจ้า anti personal mine เนี่ยในการทำลาย รถไหนดูซิว่ามันจะยังมีค่าเท่าเดิมหรือเปล่า โอเค ซึ่งเราถ้าถามว่า ผมจะจุดชนวนมันยังไง ผมจะได้ว่าผม มีปืนที่บรรจุแม็กแล้วนะ ในบ้านหยิบมาแป๊บ สังเกตดีๆนะ fame point ผมเหลือสามพันแล้วนะจากสี่พันห้า เหลือสามพันแล้วนะโอเค ที่ไหนดีเนาะ นี่แล้วการ เอ็ม สิบหก Sniper สามสิบสามสิบโอเค เอ่อแต่มันใกล้มากเลยนะผมจะโดนด้วยเปล่าวะเอาไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าตายก็เกิดใกล้ๆ ตั้งเตียงไว้นี่แล้วกัน เดี๋ยวตายใหม่เลยโอเคไป ยังไม่ได้อาร์มนะยัง not arm arm trap A วิ่ง A โอเคออกมาก่อน ผมจำได้นะว่าผมไปตรงประมาณนั้น โอเค ไปด้วยเลย โคตรแรง โอเคเกิดใกล้ๆนี่เลย อาร์มแทร็ปเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเท่าไหร่ สิบห้า อ่าผมว่าผมเริ่มงงแล้วบอกคนดูผมทำตาราง Excel แล้วนะ ไป ตัดเลย ภาษาเสียเยอะไหม Excel เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปทำตาราง Excel แป๊บนึงนะแล้วผมมาใหม่ เดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ